สามสิบหก กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่ สิบเอ็ด กลยุทธ์ หลี่ตายแทนเถา หลี่ไต้เถาเจียง Sacrifice the plum tree to preserve the peach tree กลยุทธ์หลี่ตายแทนเถาเป็นหนึ่งใน สามสิบหก กลยุทธ์ประเภทกลยุทธ์เผชิญศึกใช้ในสถานการณ์ในขณะจำเป็นจะต้องเลือกที่จะต้องเสียสละทรัพยากรบางอย่างเพื่อใช้ในการแปรเปลี่ยนสถานการณ์ให้เป็นฝ่ายได้เปรียบ กลยุทธ์หลี่ตายแทนเถานี้เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการเลือก กล่าวคือการเลือกที่จำเป็นต้องเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนมาก จำเป็นจะต้องยินยอมเสียมืดเพื่อจะได้ประโยชน์จากสว่าง โดยคำว่าจำเป็นต้องเสียหมายถึงการเลือกเสียส่วนน้อยที่จำเป็นต้องเสีย ยินยอมให้เสีย ถูกเสนอหรือบีบบังคับให้เสีย โดยการเสียสละส่วนน้อยนี้เพื่อทำให้ฝ่ายเรามีความได้เปรียบมากขึ้น หรือการที่ทำให้ฝ่ายศัตรูไว้วางใจ ชะล่าใจ ทำให้ฝ่ายเรามีโอกาสมากขึ้น ดังนั้นผู้จำเป็นต้องเสียจะต้องรู้จักเลือกและจัดการสิ่งที่จำเป็นต้องเสียออกไปอย่างมีประสิทธิภาพ รู้จักจัดลำดับความสำคัญ ยอมสูญเสียสิ่งที่มีความสำคัญน้อยกว่า และเลือกที่จะรักษาไว้ซึ่งสิ่งที่มีความสำคัญมากกว่า ส่วนคำว่าเสียมืดเพื่อประโยชน์สว่างนั้น คำว่ามืดหมายถึงสิ่งที่ด้อยกว่า แลกกับสว่างคือผลประโยชน์ที่ใหญ่กว่า ในขณะที่เผชิญศึกนั้น ในบางครั้งจำเป็นจะต้องเลือก ดังนั้นจึงควรจะต้องเลือกเสียมืดไปบ้าง เพื่อแลกกับสว่างคือผลประโยชน์หรือโอกาสที่จะได้รับมากกว่าในอนาคต สำหรับท่านที่สนใจเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน โปรดสนับสนุนเราโดยการสมัครสมาชิกช่อง Chinatalks โดยท่านที่เป็นสมาชิกจะได้สิทธิพิเศษรับฟังคลิปใหม่ๆได้ก่อนใคร และยังมีคลิปพิเศษที่จัดทำขึ้น และจะรับฟังได้เฉพาะท่านที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับ ท่านที่สนใจสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มจอย หรือทางลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ครับ ที่มาของชื่อกลยุทธ์ หลี่ตายแทนเถา หลี่คือต้นลูกพลัม ส่วนเถาคือต้นลูกท้อ ชื่อกลยุทธ์หลี่ตายแทนเถาจึงมีความหมายว่า ต้นลูกพลัมตายแทนต้นลูกท้อ ชื่อกลยุทธ์นี้มีที่มาจากกวีนิพนธ์ไก่ขันในชุมนุมกวีนิพนธ์กู่เย่ฝู่โดยกัวเม่าเชียน ในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ โดยส่วนหนึ่งของกวีนิพนธ์นี้ได้เล่าว่า กาลครั้งหนึ่งมีพี่น้องอยู่ทั้งหมดห้าคน โดยพี่น้องทั้งห้าคนนี้ต่างมีนิสัยเกียจคร้าน แต่บังเอิญว่ามีสมาชิกคนหนึ่งในจำนวนพี่น้องห้าคนนี้ได้มีโอกาสเข้าพบฮ่องเต้ แล้วทำให้ฮ่องเต้ทรงประทับใจและโปรดปราน จึงทรงแต่งตั้งให้พี่น้องทั้งห้าเป็นขุนนาง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของทั้งห้าพี่น้องต่างก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างพลิกฝ่ามือ พี่น้องทั้งห้าเริ่มมีชีวิตที่สุขสบาย ได้อยู่อาศัยในบ้านเรือนที่ใหญ่โต มีชีวิตที่หรูหรา ร่ำรวยเงินทอง แต่ต่อมาหนึ่งในห้าพี่น้องได้ไปก่อคดีความจนถูกจับขังคุก กลายเป็นนักโทษ แต่แทนที่พี่น้องคนอื่นๆจะช่วยกันคิดหาหนทางช่วยเหลือพี่น้องที่ถูกขังอยู่ในคุก แต่กลายเป็นว่าไม่มีพี่น้องคนใดเลย คิดจะช่วยเหลือพี่น้องคนที่ถูกจับขังกลายเป็นนักโทษเลยสักคน ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงร่ำลือว่าพี่น้องทั้งห้าเกิดจากท้องเดียวกัน เมื่อมีหนึ่งคนได้ดี คนอื่นก็ได้รับผลดีไปด้วย แต่พอถึงคราวลำบาก เมื่อหนึ่งในห้าพี่น้องเดือดร้อน กลับไม่มีใครคิดช่วยเหลือ ต่างจากต้นเถาหรือต้นลูกท้อ ซึ่งเกิดและเติบโตที่ปากบ่อน้ำพร้อมกับต้นหลี่หรือต้นลูกพลัม ต่อมาเมื่อมีหนอนแมลงจะมากินรากต้นท้อ แต่ต้นหลี่กลับโดนหนอนแมลงกินตายแทนต้นท้อ เป็นการเปรียบเทียบว่าแม้แต่ต้นไม้ยังตายแทนกันได้ แต่ใยพี่น้องกลับลืมกัน สำหรับท่านที่สนใจเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน โปรดสนับสนุนเราโดยการสมัครสมาชิกช่อง Chinatalks โดยท่านที่เป็นสมาชิกจะได้สิทธิพิเศษรับฟังคลิปใหม่ๆได้ก่อนใคร และยังมีคลิปพิเศษที่จัดทำขึ้น และจะรับฟังได้เฉพาะท่านที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับ ท่านที่สนใจสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มจอย หรือทางลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ครับ ตัวอย่างเหตุการณ์ที่ใช้กลยุทธ์ หลี่ตายแทนเถา จากเรื่องเด็กกำพร้าตระกูลเจ้า ผลงานการเขียนของจี้จุนเสียง ในสมัยราชวงศ์หยวน ได้เล่าถึงเรื่องราวความแค้นระหว่างตระกูลเจ้ากับถูอั้นกู่ อัครมหาเสนาบดีแห่งแคว้นจิ้นในยุคชุนชิว ถูอั้นกู่นั้นเป็นผู้มีอำนาจและมีอิทธิพลมากที่สุดในแคว้นจิ้น ขนาดที่ว่าจิ้นจิ่งกงเจ้าแคว้นจิ้นยังเกรงใจ เนื่องจากเขาได้กุมอำนาจทางการเมือง การปกครองส่วนใหญ่ของแคว้นจิ้นอยู่ แต่ในขณะนั้นอำนาจทางการทหารในแคว้นจิ้นยังอยู่ในมือของตระกูลเจ้า ทำให้ถูอั้นกู่ต้องการจะหาวิธีที่จะยึดอำนาจทางการทหารจากตระกูลเจ้า ถูอั้นกู่จึงได้สร้างเรื่องเท็จใส่ร้ายตระกูลเจ้า จนทำให้คนตระกูลเจ้ากว่าสามร้อยคนถูกคำสั่งให้สังหารทั้งตระกูล ฝ่ายแม่ทัพเจ้าซัวผู้นำตระกูลเจ้า มีภรรยาชื่อว่าองค์หญิงจวงจี ซึ่งเป็นพี่สาวของจิ้นจิ่งกง เจ้าแคว้นจิ้น ซึ่งองค์หญิงจวงจีในขณะนั้นตั้งครรภ์เชื้อสายของตระกูลเจ้าอยู่ แม่ทัพเจ้าซัวจึงได้แอบส่งองค์หญิงจวงจี ภรรยาของตนเองไปยังวังหลวงเพื่อลี้ภัย ฝ่ายถูอั้นกู่ต้องการนำตัวองค์หญิงจวงจีมาประหาร เพื่อเป็นการตัดรากถอนโคนคนตระกูลเจ้าทั้งหมด แต่จิ้นจิ่งกงเห็นแก่ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง จึงตัดสินใจไม่สังหารองค์หญิงจวงจี ถูอั้นกู่จึงตัดสินใจว่าจะฆ่าบุตรของเจ้าซัวกับองค์หญิงจวงจีที่จะถือกำเนิดขึ้นแทน ต่อมาองค์หญิงจวงจีได้ให้กำเนิดเจ้าอู่บุตรชาย ซึ่งถือเป็นเชื้อสายคนสุดท้ายของตระกูลเจ้าในวังหลวง ถูอั้นกู่เมื่อทราบข่าว จึงได้รีบนำกำลังทหารเข้าค้นหาทารกเลือดเนื้อเชื้อไขตระกูลเจ้า ฝ่ายแม่ทัพหานเจีย แม่ทัพของแคว้นจิ้นอีกคน รู้สึกเห็นใจในชะตากรรมของคนตระกูลเจ้า จึงได้ช่วยเหลือ หาทางให้เฉิงอิง หมอที่เคยติดหนี้บุญคุณตระกูลเจ้าอยู่ เข้าไปในวังหลวง เพื่อแอบนำทารกตระกูลเจ้า ซ่อนใส่ในกล่องยาออกมา เพื่อหลบเลี่ยงการค้นหา ฝ่ายถูอั้นกู่ได้นำกำลังทหารเข้าไปค้นหาตัวเด็กทารกตระกูลเจ้าในวังหลวงด้วยตัวเอง แต่กลับไม่พบตัวจึงโกรธมาก สั่งให้นำกำลังทหารค้นหาทารกเชื้อสายคนสุดท้ายของตระกูลเจ้าไปทั่ว ฝ่ายเฉิงอิงได้นำเด็กน้อยตระกูลเจ้ามาพบกับกงซุนฉู่จิ้วผู้ที่ภักดีกับตระกูลเจ้าอีกคนหนึ่ง เพื่อคิดหาหนทางช่วยเหลือให้เด็กน้อยตระกูลเจ้ารอดพ้นจากการค้นหาของถูอั้นกู่ กงซุนฉู่จิ้ว จึงได้ออกอุบายให้นำเด็กทารกที่เพิ่งเกิดใหม่อีกคนมาสับเปลี่ยนตัวกับทารกน้อยตระกูลเจ้า พอดีกับที่ในตอนนั้นซ่งเซียงภรรยาของเฉิงอิงเพิ่งให้กำเนิดบุตรชาย เฉิงอิงจึงตัดสินใจเสนอให้นำตัวบุตรชายของตัวเองมาสลับตัวกับเจ้าอู่ทารกน้อยตระกูลเจ้าเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณ ฝ่ายกงซุนฉูจิ้ว ได้กล่าวยกย่องการเสียสละของเฉิงอิง จากนั้นเขาก็ได้นำตัวบุตรของเฉิงอิงสลับตัวกับเจ้าอู่ทารกน้อยตระกูลเจ้าหนีไป ส่วนเจ้าอู่ทารกตระกูลเจ้าตัวจริงนั้น กงซุนฉูจิ้วได้มอบให้เฉิงอิงเป็นผู้ดูแล จากนั้นเฉิงอิงได้ทำตามแผนการที่ตกลงกันไว้กับกงซุนฉูจิ้ว โดยเขาได้เข้าไปแจ้งเบาะแสการหนีไปของกงซุนฉูจิ้วให้ถูอั้นกู่ทราบ เมื่อถูอั้นกู่ทราบข่าวจึงรีบนำกำลังทหารตามไปจับตัวและสังหารกงซุนฉูจิ้วและบุตรชายของเฉิงอิง ซึ่งถูอั้นกู่คิดว่าเป็นทารกเลือดเนื้อเชื้อไขคนสุดท้ายของตระกูลเจ้า ถูอั้นกู่เมื่อสังหารเด็กน้อยสำเร็จแล้วจึงวางใจว่า ได้ตัดรากถอนโคนตระกูลเจ้าทั้งหมดแล้ว ฝ่ายเฉิงอิงได้นำเจ้าอู่ทารกน้อยตระกูลเจ้าหนีไปพร้อมกับเก็บความคับแค้นที่ถูอั้นกู่ฆ่าบุตรชายของตนเองและกงซุนฉูจิ้วสหายสนิทไว้ในใจ ภายหลังเฉิงอิงได้เลี้ยงดูเจ้าอู่ทารกน้อยตระกูลเจ้าจนเติบโตและบอกความจริงถึงความแค้นของตระกูลให้เจ้าอู่ทราบต่อมาด้วยความช่วยเหลือของแม่ทัพหานเจี๋ยทำให้เจ้าอู่กลับมามีอำนาจและสามารถกำจัดถูอั้นกู่ล้างแค้นหนี้เลือดตระกูลเจ้าจนสำเร็จ การเสียสละชีวิตบุตรชายของเฉิงอิง แลกเปลี่ยนกับชีวิตของเจ้าอู่เชื้อสายคนสุดท้ายของตระกูลเจ้า และเลี้ยงดูเจ้าอู่เติบโตจนมีโอกาสได้ล้างแค้นหนี้เลือดของตระกูล ถือเป็นตัวอย่างของกลยุทธ์หลี่ตายแทนถาวในเวลาต่อมา โดยสรุปกลยุทธ์หลี่ตายแทนเถานี้เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในขณะที่เผชิญศึก ซึ่งไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต่างก็ต้องสูญเสีย ดังนั้นการเสียน้อยเพื่อให้ได้มาก ย่อมดีกว่าการต้องสูญเสียไปทั้งหมด แต่ไม่ได้สิ่งใดกลับมาเลย ดังเช่น ต้นหลี่ คือ ต้นลูกพลัมที่ต้องยอมตายเพื่อให้เถาหรือต้นท้อมีชีวิตอยู่ต่อไป และท่านผู้ฟังล่ะครับ ฟังเรื่องราวของกลยุทธ์หลี่ตายแทนเถาจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน อย่าลืมสนับสนุนเราโดยการกด Subscribe Like Share แล้วกดติดตามช่อง Chinatalks และแฟนเพจ Chinatalks กันด้วยนะครับ